เอเมน ขอบคุณพระเจ้านะครับ อยากจะหนุนน้ำใจในพระวจนะของพระเจ้าในเช้าวันนี้นะครับจากพระธรรมยากอบ วันนี้เรามากินยากอบด้วยกันนะครับ ในยากอบบทที่หนึ่งข้อยี่สิบหกถึงยี่สิบเจ็ด สองข้อนะครับ พระธรรมยากอบได้กล่าวไว้บอกว่าถ้าผู้ใดเข้าใจว่า ตัวเป็นคนมีธรรมะ และไม่ได้สงบปากคำ แต่หลอกลวงตัวเอง ธรรมะของผู้นั้นก็ไม่มีประโยชน์ ธรรมะที่บริสุทธิ์ไร้มลทินต่อพระพักตร์พระเจ้า และพระบิดานั้นคือการเยี่ยมเยียนเด็กกำพร้าและหญิงม่าย ที่มีความทุกข์ร้อนและรักษาตัวให้พ้นจากราคีของโลก พระบิดาที่รักยิ่งเราขอบพระคุณพระองค์ขอให้ถ้อยคำแห่งพระเจ้าของพระเจ้าในเช้าวันนี้ ได้รับการเจิมที่มาจากพระองค์ ทุกถ้อยคำนั้นจะเต็มด้วยสิทธิอำนาจและฤทธิเดชที่มาจากพระองค์เพื่อเราทั้งหลายจะเกิดความเข้าใจในวิถีชีวิตในการปฏิบัติรับใช้พระเจ้าบนเส้นทางแห่งความเชื่อของเราอย่างแท้จริงขอการเจิมของพระองค์ลงมาท่ามกลางทุกถ้อยคำแห่งพระเจ้าของพระเจ้าในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าเอเมน ผมก็อยากจะแบ่งปันในหัวข้อบอกว่าลักษณะความเชื่อของคริสตชน ลักษณะความเชื่อของคริสตชนนะครับ เราจะเห็นว่าอาจารย์ยากอบในพระคัมภีร์ตอนนี้นะครับได้นำเสนอหลักการเกี่ยวกับ ความเป็น ความเชื่อในความเป็นผู้ใหญ่ฝ่ายวิญญาณนะครับและในตอนนี้ก็ได้ย้ำจุดยืนของความเชื่อที่แท้จริง ให้กับเราในฐานะที่เราเป็นผู้เชื่อ นะ ถ้าวันนี้หากเราปราศจากจุดยืนที่ชัดเจน ก็จะทำให้ชีวิตของเรานั้น ล่องลอยไม่มีเป้าหมาย และจะถูกกระแสของโลก เข้ามามีอิทธิพลต่อชีวิตของเราไม่ต่างกับการที่เรามีชีวิตอยู่ในศาสนา อยู่ในกฎเกณฑ์ของศาสนาเท่านั้น นะครับดังนั้น เราเอง เราต้องมีความเชื่อรักษาความเชื่อ ที่มาจากพระเจ้าอย่างแท้จริงนะครับดังนั้นเราจะเห็นสาม สองสามประการด้วยกันในเช้าวันนี้ที่จะแบ่งปันนะครับเพราะว่าลักษณะความเชื่อของคริสตชนนะครับที่ถูกแสดงออกมาผ่านชีวิตของเราเป็นอย่างไรนะครับสิ่งแรกเราจะเห็นในตอนต้นข้อยี่สิบหกว่าถ้าผู้ใดเข้าใจว่าตัวเองเป็นคนมีธรรมะ และไม่ได้สงบปากคำ นั้นก็หลอกตัวเองธรรมะของผู้นั้นก็จะไม่มีประโยชน์ สิ่งแรกลักษณะความเชื่อของคริสตชนก็คือเป็นความเชื่อที่ต้องรับผิดชอบตัวเราเอง เป็นความเชื่อที่ต้องรับผิดชอบตัวเราเอง ถ้าใครคิดว่าตัวเองเป็นคนมีธรรมะแต่ไม่ได้ควบคุมปากควบคุมลิ้นของตนคำว่าใคร ที่ถูกใช้ในตอนนี้มีความหมายถึงตัวบุคคลแต่ละบุคคล สิ่งนั้นชี้ให้เราเห็นว่าความเชื่อของคริสเตียนเป็นการตัดสินใจด้วยตัวเองของแต่ละคนไม่ได้ขึ้นกับคนอื่น ดังนั้นความเชื่อที่แท้จริงต้องขึ้นอยู่กับตัวของเราเองไม่ได้ขึ้นกับคนอื่น เป็นความรับผิดชอบของแต่ละคน ไม่มีใครเชื่อแทนกันได้ไม่มีใครทำแทนกันได้ ไม่ได้เป็น ความเชื่อที่สืบทอดกันมาตามสายเลือดหรือบรรพบุรุษหรือวงตระกูล แต่เป็นความเชื่อที่ทุกคนต้องตัดสินใจเอง ในการที่จะมีความเชื่อในการติดตามพระเยซู ความเชื่อแท้ต้องมีบททดสอบ หลายครั้งความเชื่อของเรา ต้องมีบททดสอบเสมอในชีวิตของเราเราจะเห็นในมาระโกบทที่สิบสามข้อเก้าข้อสิบสามว่าแต่จงระวังตัวให้ดีเพราะคน เขาจะอายัดท่าน ทั้งหลายไว้กับศาลและจะเฆี่ยนท่านในธรรมศาลาและท่านจะต้องยืนอยู่ต่อหน้าเจ้าเมืองและกษัตริย์เพราะเราเพื่อจะได้เป็นพยานแก่เราแก่เขาข่าวประเสริฐต้องประกาศทั่วประชาชาติทั้งปวงก่อนแต่เมื่อพวกเขาอายัดท่านไว้นั้นอย่าเป็นกังวล ก่อนว่าจะพูดอะไรดีแต่จงพูดตามซึ่งพระเจ้าทรงโปรดให้ท่านพูดในเวลานั้นเพราะว่าผู้ที่พูดนั้นไม่ใช่ตัวของท่านเองแต่เป็นพระวิญญาณบริสุทธิ์ พี่น้องเราจะเห็นว่าความเชื่อจะมีการทดสอบเสมอความเชื่อแท้ดังนั้นพี่น้องการที่เราเองมีความเชื่อบางครั้งเราต้องผ่านการทดสอบหลายอย่างเพื่อเราทั้งหลายจะทำเพื่อจะทำให้เราทั้งหลายนั้นมีความมั่นคงในความเชื่ออย่างแท้จริงเราจะเห็นสภาพสังคมปัจจุบันที่เสื่อมลงทำให้เรายืนหยัดในการดำเนินชีวิตอย่าง ถูกต้องเป็นเรื่องลำบาก และนั้นพลังมวลชนจะกดดันและล่อลวงเราแต่คนที่อดทนที่มีความเชื่อที่มั่นคงเท่านั้นจะรักษาชีวิต ไว้อย่างแท้จริง ดังนั้น ชีวิตของเราเองไม่ว่าจะเริ่มต้นเราก็ต้องเริ่มต้นด้วยความเชื่อจบลงก็ต้องจบลงด้วยความเชื่ออย่างแท้จริงดังนั้นความเชื่อลักษณะความเชื่อของคริสตชนที่แท้จริงต้องเป็นความเชื่อที่ต้องรับผิดชอบตัวเองไม่ได้ขึ้นอยู่กับผู้อื่นวันนี้เป็นการตัดสินใจของเราในแต่ละวัน ในแต่ละวันในการเดินกับพระเจ้าเราต้องใช้ความเชื่อและเราเองก็ต้องตัดสินใจทุกๆวันบางครั้งเรื่องบางอย่างมันก็เป็นสิ่งที่เกิน ความเข้าใจหรือเป็นเรื่องยากสำหรับชีวิตของเราเราเองต้องตัดสินใจเราเชื่อแน่ว่าถ้าเรามีความเชื่อมั่นคงอย่างแท้จริงพระคัมภีร์บอกว่า เมื่อเรามีความเชื่อทุกสิ่งก็เป็นไปได้ เริ่มต้นของความเชื่อลงท้ายก็ด้วยความเชื่อดังนั้นวันนี้ความเชื่อ มากน้อยขนาดไหนอยู่ที่ตัวของเราเองเราต้องพัฒนาความเชื่อของเราอยู่เสมอนะครับสองลักษณะความเชื่อของคริสตชนก็คือ เป็นความเชื่อที่ทำให้ คุณค่า เป็นความเชื่อที่ให้คุณค่ากับความบริสุทธิ์ภายในจิตใจ ข้อยี่สิบเจ็ดตอนต้นบอกว่าธรรมะที่บริสุทธิ์ไร้มลทินต่อพระพักตร์พระเจ้าและการรักษาตัวให้พ้นจากราคีของโลกความเชื่อคริสเตียนไม่ได้ใช้วิธีบังคับ ในการบังคับพฤติกรรมภายนอกเพื่อให้ภายในเปลี่ยนแปลงแต่เป็นการเปลี่ยนแปลงความเชื่อความคิดจุดยืนและจิตใจภายในก่อนแล้วจึงส่งผลเป็นความสามารถในการควบคุมความประพฤติภายนอกของเราดังนั้นความเชื่อมันเริ่มต้นจากสิ่งที่อยู่ภายใน ครับไม่ใช่เป็นสิ่งที่มาจากภายนอกหรือความเชื่อที่ตาของเรามองเห็นแล้วเราจะเชื่อแต่ความเชื่อที่แท้จริงต้องเริ่มต้นจากภายใน ครับ โดยการรักษาชีวิตอยู่ในความบริสุทธิ์ ของพระเจ้าพระคัมภีร์บอกว่าในโรมบทที่สิบสองข้อสอง โรมบทที่สิบสองข้อสองว่าอย่าประพฤติตามอย่างคนในยุคนี้แต่จงรับการเปลี่ยนแปลงจิตใจแล้วอุปนิสัยของท่านจึงจะเปลี่ยนใหม่เพื่อท่านจะได้ทราบว่าน้ำพระทัยของพระเจ้าจะได้รู้ว่าอะไรดีอะไรเป็นที่ชอบและอะไรยอดเยี่ยม เราไม่ได้ทำ ทุกอย่างต่อหน้า อย่างหนึ่งลับหลังอีกอย่างหนึ่งพี่น้องหลายครั้งชีวิตคริสเตียนอยู่ในโบสถ์นี่ดูเหมือนว่าโอ้ดีมากเลย นะครับเป็นคนที่ดูเหมือนว่ามีความเชื่อนะครับออกไปสู่สังคมชีวิตอีกแบบหนึ่งนะครับการเปลี่ยนแปลงชีวิตเริ่มต้นจากการขอให้พระเจ้าเข้ามาชำระเปลี่ยนแปลง ภายในเราและเราดำเนินชีวิตด้วยความด้วยการเชื่อฟัง พระเจ้า นะครับและจะทำให้พฤติกรรมต่างๆที่ไม่ถูกต้องนั้นได้รับการเปลี่ยนแปลงและชีวิตของเราเราต้อง รักษาความบริสุทธิ์ภายในจิตใจ ผ่านความเชื่อของเราไม่ใช่ว่าเชื่อแล้วก็รอดนะครับหลายหลายครั้งเราจะได้ยินคำสอนบางคำสอนว่าเชื่อแล้วก็รอดนะครับ ดังนั้นพี่น้องความเชื่อ ต้องสำแดงออกมาถึงการประพฤติภายนอก นะครับให้สมกับความเชื่อที่แท้จริง นะครับเพื่อชีวิตของเรานั้นจะเป็น แบบอย่างเป็นแสงสว่างให้กับคนเห็น ดังนั้นจะเห็นความแตกต่างระหว่างความเชื่อของคริสเตียนกับความเชื่อ คนข้างนอกนะครับมัทธิวบทที่ห้า มัทธิวบทที่ห้าข้อยี่สิบนะครับ บอกว่าเพราะเราบอกท่านทั้งหลายว่าถ้าความชอบธรรมของท่านไม่ยิ่งกว่าความชอบธรรมของพวกธรรมจารย์และพวกฟาริสีท่านจะไม่มีวันได้เข้าสู่แผ่นดินสวรรค์ พี่น้องครับ พวกฟาริสีพวกธรรมจารย์เขาเป็นคนหนึ่งที่เคร่งครัดในธรรมบัญญัติบัญญัติอย่างมากนะครับ ดังนั้นพระเยซูบอกว่าถ้าเราไม่มีความชอบธรรมมากยิ่งกว่าคนเหล่านี้ นะครับเราเองก็ไม่มีวันที่จะเข้าสู่แผ่นดินสวรรค์ได้ พระเยซูได้สอนให้เราถือ พระคุณของพระองค์แล้วก็เลิกทำสิ่งที่ไม่ดีนะครับ และเริ่มต้นในการทำสิ่งที่ดีได้รับการเปลี่ยนแปลงข้างในนะครับไม่ใช่กฎเกณฑ์หรือบัญญัติภายนอก ที่มนุษย์ได้ตั้งขึ้นมาแต่เป็นการที่เราเองต้องยอมรับการเปลี่ยนแปลงข้างใน นะครับแม้บางครั้งเราอาจรู้สึกอ่อนแอไม่มีกำลังพี่น้องอธิษฐานขอความรักของพระเจ้าเข้ามาช่วยเราเติมเต็มเราให้เรามีกำลังที่จะเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่างในชีวิตของเรา บางอย่างที่ยังไม่รับการเปลี่ยนแปลงขอพระคุณของพระเจ้าเข้ามาช่วยเหลือเราเพื่อเราทั้งหลายจะสามารถหลุดพ้นได้รับการเปลี่ยนแปลงจากสิ่งเหล่านี้ได้นะครับในยากอบบทที่หนึ่งข้อยี่สิบเจ็ดได้พูดบอกว่าธรรมะที่บริสุทธิ์ไร้มลทินเฉพาะพระพักตร์พระเจ้าพระบิดานั้น นะครับ คือการเยี่ยมเยียน หรือการดูแลนะครับ หญิงม่ายหรือลูกกำพร้านะครับ นั่นเป็นเราจะเห็นว่าพระคัมภีร์ได้พูดถึงชีวิตที่สำแดงออกเมื่อเรามีความเชื่อ ไม่เพียงแต่เรามีความเชื่อภายในใจเราต้องส่งผลการประพฤติออกมาในการเอาใจใส่ดูแลมีความรักต่อคนอื่นอยู่เสมอนะครับเมื่อจิตใจเรารับการเปลี่ยนใหม่แล้ว นะครับใจเราไม่เหมือนเดิมนะครับชีวิตของเราก็มีความรู้สึกมีความรักต่อคนอื่นมากยิ่งขึ้นนะครับ ในยายอห์นบทที่สี่ข้อยี่สิบสี่บอกว่าพระเจ้าทรงเป็นพระวิญญาณและผู้ที่นมัสการพระองค์ต้องนมัสการด้วยจิตวิญญาณและความจริงนะครับ เราจะเห็นว่าพระคัมภีร์ได้พูดถึง การการมีชีวิตที่บริสุทธิ์ไร้มลทินเฉพาะพระพักตร์พระเจ้านั้นใช้คำคำเดียวในรากศัพท์ภาษาเดิมก็คือการนมัสการอย่างแท้จริง นะชีวิตของเราสำแดงออกมาไม่ว่าเราจะทำอะไรที่มันเป็นสิ่งที่ประกอบการดีนั้นสำแดงออกมาถึงการนมัสการพระเจ้านะครับการนมัสการพระเจ้า ดังนั้นสิ่งที่สำคัญมากที่สุดก็คือเราต้องรักษาจิตใจภายในของเรานั้นให้บริสุทธิ์อยู่เสมอ ไม่ทำบาป นะครับไม่ปล่อยปละละเลยชีวิตของตนเองไม่ยุ่งเกี่ยวกับความบาปในชีวิตของเรา ความเชื่อที่สำแดงออกมาคือการรักษาชีวิตที่อยู่ในความบริสุทธิ์ งดงาม ของพระเจ้าในชีวิตของเราและประการสุดท้ายนะครับความเชื่อลักษณะความเชื่อของคริสตชนนะครับ ข้อสิบ ยี่สิบเจ็ดตอนปลายบอกว่าธรรมะที่บริสุทธิ์ไร้มลทินต่อพระพักตร์พระเจ้าและพระบิดานั้นคือการเยี่ยมเยียน เด็กกำพร้าและหญิงม่ายที่มีความทุกข์ร้อนนะครับสามก็คือเป็นความเชื่อที่ส่งเสริมให้มีส่วนร่วมกับการแก้ไขปัญหาสังคมนะครับ เป็นความเชื่อที่ส่งเสริมให้มีส่วนร่วม ในการแก้ไขปัญหาสังคมธรรมะที่บริสุทธิ์ไร้มลทินเฉพาะพระพักตร์พระเจ้าพระบิดานั้นคือการช่วยเหลือเด็กกำพร้า หญิงม่ายที่มีความทุกข์ร้อนการรักษาตัวให้พ้นจากราคีของโลก เราจะเห็นวัฒนธรรมของยิวนั้น เขาจะให้ความสำคัญกับผู้ชายมากกว่าผู้หญิง นะครับ แต่ถ้า ครอบครัวใด นะครับเสียเสาหลัก ไปในการดูแลครอบครัวดังนั้นเมื่อครอบครัวใด เสียสูญเสียเสาหลักก็คือ ผู้นำครอบครัวก็คือคุณพ่อนะครับ ครอบครัวนั้นก็จะดำเนินชีวิตอย่างยากลำบากภรรยาก็จะเป็นม่ายและลูกก็จะเป็นกำพร้า หมดหนทางในการเลี้ยงชีพ ตัวเองนะครับจึงถือว่าเป็นปัญหาในสังคมในสมัยนั้น นะครับดังนั้นต้องมีการช่วยเหลือเกื้อกูลซึ่งกันและกันเราจะเห็นคริสตจักรในสมัยแรกนั้นเขาได้สนใจเอาใจใส่นะครับ หญิงม่ายและลูกกำพร้านะครับคือคนที่ลำบากในพระคัมภีร์กิจการบทที่หกข้อหนึ่งถึงข้อสองว่าในคราวนั้นเมื่อศิษย์กำลังทวีมากยิ่งขึ้นพวกนิยมกรีกบ่นติเตียนพวกฮิบรูว่าในการแจกทานทุกวันนั้นเขาเว้น ไม่ได้แจกให้พวกแม่ม่ายชาวกรีกฝ่ายอัครทูตทั้งสิบสองคนจึงเรียกบรรดาศิษย์ให้มาประชุมกันแล้วกล่าวว่าซึ่งเราจะละเลยพระวจนะของพระเจ้ามัวไปแจกอาหารก็หาควรไม่เราจะเห็นว่าทั้งทุกอย่างนะครับเราจะเห็นคริสตจักรในสมัยแรกนั้นเขาได้ทำดี นะครับไม่เพียงแต่การประกาศพระวจนะการสอนพระวจนะการเป็นพยาน แต่สิ่งหนึ่งที่สำแดงออกมาคือการทำดีในการที่ช่วยเหลือคนลำบากคนยากจนในเวลานั้นโดยเฉพาะคนที่ไร้ที่พึ่งอย่างแม่ม่ายลูกกำพร้านะครับดังนั้น เราจะเห็นอัครทูตในเวลานั้นเขาไม่ได้รังเกียจนะครับ คนที่อยู่ในสภาพที่สังคม ทอดทิ้งหรือสังคมรัง รังเกียจนะครับแต่เขาก็ได้มีการแจกทานช่วยเหลือ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเรื่องอาหารการกินไม่ว่าจะเรื่องอะไรต่างๆที่เขาช่วยได้เขาก็ช่วยได้นะครับดังนั้นในคริสตจักรของเราก็เช่นเดียวกันนะครับ เมื่อเรามีความเชื่อไม่เพียงแต่มีความเชื่อในคริสตจักรนะครับความเชื่อในจิตใจของเราเราต้องส่งผลความเชื่อออกไปสู่สังคมภายนอกเพื่อเขาจะสัมผัสถึงพระคุณความรักของพระเจ้าได้ว่าอันนี้คือคริสเตียนอันนี้คือลูกของพระเจ้าที่เราสามารถทำทุกอย่างแม้บางเรื่องมันอาจจะเกินกำลังของเราแต่เราก็ทำด้วยความเชื่อของเราอย่างแท้จริงนะครับการทำดีเพื่อสังคมนั้นแต่ละคนต้องมีส่วนร่วมนะครับไม่ใช่ว่าดีแต่ในคริสตจักรนะครับแต่ด้านสังคมเราไม่ค่อยเท่าไหร่เราไม่สามารถที่เข้าไปสู่สังคมไม่ได้รู้จักคนในสังคมแม้แต่คนที่อยู่ข้างบ้านเราเราก็ไม่เคยรู้สักรู้รู้จักเขาเลยไม่เคยไปสนใจใยดีเขาเลยไม่ได้ไป ทักทายปราศัยหรือไปสร้างปฏิสัมพันธ์กับเขาเลยพี่น้องวันนี้ในฐานะที่เราเป็นคนหนึ่งที่พระเจ้าเรียกเรานะครับอยู่ในความเชื่อที่แท้จริงเราต้องส่งผลแห่งความเชื่อไปสู่คนที่ยังไม่รู้จักพระเจ้าที่อยู่รอบๆเราให้ได้นะครับดังนั้นอยากจะหนุนใจว่าลักษณะผลแห่งความเชื่อของคริสตชนที่ที่ที่เกิดขึ้นท่ามกลางชีวิตของเราก็คือหนึ่งเป็นความเชื่อที่ต้องรับผิดชอบตัวเราเอง เราต้องรักษาความเชื่อพระคัมภีร์ตอนหนึ่งบอกว่า ต้องรักษาความเชื่อของเรานะครับ วันหนึ่งถ้าเราไม่มั่นคงในความเชื่อวันหนึ่งเราจะล้มนะครับเราไม่ได้บางครั้งเราไม่ได้เข้มแข็งตลอดเวลาแต่เราเองต้องระมัดระวังที่จะรักษาความเชื่อและพัฒนาความเชื่อของเราอยู่ตลอดเวลาสองเป็นความเชื่อที่ให้คุณค่ากับความบริสุทธิ์ภายในใจ พี่น้องเมื่อเรามีความเชื่อในพระเจ้าพระเจ้าทรงเป็นพระเจ้าที่เต็มไปด้วยความบริสุทธิ์งดงามเราเองก็ต้องรักษาชีวิตของเราให้อยู่ในความบริสุทธิ์ของพระเจ้าอยู่เสมอนะครับเราจะไม่ทำบาปนะครับเราจะไม่เพิกเฉยต่อพระคุณความรักที่มีต่อเรานะครับสามก็คือเป็นความเชื่อที่ส่งเสริมให้มีส่วนร่วมกับการแก้ไขปัญหาทางสังคมนะครับบางครั้งเราอาจจะไม่ได้ออกไปไกลนักนะครับเราอาจจะ ช่วยเหลือคนที่รอบโบสถ์ของเราที่ยังไม่รู้รู้จักรู้จักพระเจ้าก็ได้นะครับและก็จะเป็นผลที่ทำให้คนเหล่านั้นได้มารู้จักพระเจ้าผ่านชีวิตของเราพี่น้องเราอธิษฐานด้วยกันนะครับพระบิดาพระองค์เจ้าเราขอบพระคุณพระองค์ให้พระวจนะของพระเจ้าในเวลานี้ที่จะเป็นสิ่งที่เสริมสร้างชีวิตของเราเป็นข้อคิดให้กับเราในการที่เราจะรักษาชีวิตของเราในความเชื่อและสำแดงผลแห่งความเชื่อออกไปให้คนนั้นสามารถสัมผัสได้แต่ต้องอ่า ผ่านความเชื่อของเราที่อยู่ในใจเราอย่างแท้จริงและเขาจะรู้ว่าพระเยซูนั้นดีขนาดไหนพระองค์เจ้าข้าเราจึงสรรเสริญและขอบพระคุณพระองค์เราขอฝากทุกสิ่งไว้กับพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าเอเมน ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านนะครับ